สวัสดีครับพี่น้องในประเทศไทยครับผม Rachata NOPPARAT ครับ เรานั้นไม่ได้เจอกันหลายคลิปเลยครับ ผมคิดถึงคุณนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในโซเชียลเพื่อนๆที่อยู่ทาง Facebook ครับ ผมโทรหาแม่ผมจากยุโรป ทุกๆครั้งที่ผมโทรหาแม่จะบอกว่าผมโอเคหรือเปล่า ผมก็บอกแม่ผมไปว่าผมโอเค ไม่มีปัญหาผมสบายดี ไม่ได้เจ็บป่วยไข้อะไรตอนนี้ยุโรปเนี่ยอากาศกำลังเป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างหน้าร้อนและเข้าสู่ฤดูหนาวผมเองก็ นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ต้องใช้ยาพ่นจมูกแล้วก็กินยาพี่น้องในประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับยังไงแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีๆอย่าให้เป็นไข้ หัวลมกันนะครับไข้หัวลมโบราณเขาเรียกว่า ไข้หน้าหนาวนั่นแหละก็คือเขตเชื่อมต่อระหว่างปลายฝนต้นหนาวมันก็จะทำให้ เรา นะ ไม่สบายได้ ออกจากบ้านกรุณานะครับพกร่มให้ดีๆ ก่อนออกจากบ้านกรุณาวางแผน ว่า วันนี้เราจะไปไหนทำอะไร โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ อากาศในบ้านเราก็แปรปรวน ตอนนี้ก็มีพายุเข้าหลากหลายพื้นที่ในบ้านเราก็ถูกน้ำท่วม แล้วก็ประสบปัญหากัน หลายๆที่แล้วที่ผมฟังเห็นชัดๆก็คือ ปราจีนบุรีอรัญญประเทศแล้วก็พายุกำลังจะเข้าที่ทางภาคตะวันออกบ้านเราอีกตอนนี้สภาพอากาศบ้านเรามันย่ำแย่มากแล้วดังนั้นพี่น้องในประเทศไทย <laughs> พี่น้องในประเทศไทยหนาวครับเรื่องของเรื่องรีบพูดด้วยแล้วรีบถ่ายเพราะว่ามันหนาวหนาวครับอากาศเย็นมากครับผม พี่น้องในประเทศไทยช่วยกันดูแล รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเองก็ทราบกันอยู่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วอุณหภูมิในโลกเนี่ยมันก็ไม่คงที่ดังนั้น ขอให้ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆขอให้พี่น้องในประเทศไทยเนี่ยช่วยดูแลกันแล้วกันไปไหนมาไหนก็ออกไปกับพกร่มกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมสบายดีครับ รู้สึกสบายดีแล้วรู้สึกสบายใจมากในการเดินทางมายุโรปครั้งนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ 12-13 องศา อากาศเย็นมากเย็นจนมือเหี่ยวเลยปากเขียวไปหมดแล้ว <laughs> ยังไงพี่น้องในประเทศไทยก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพกัน รักษาสุขภาพกัน คิดถึงนะครับและเราเจอกัน ในเทปต่อๆไป ในคลิปต่อๆไป ขอบอกว่า โปรดทราบคิดถึงมากนะครับพี่น้องในประเทศไทยพี่น้องในเฟซ ในโซเชียล ยังไงแล้ว ออกไปไหนมาไหนอย่าลืม พกร่ม อย่าลืม พกยา รักนะจ๊ะ ขอบอก